เป็นคุณพี่นวลละอองศรีชุมพลที่จะต้องค้าส่งนะคะเป็นตลาดใหญ่ไปให้กับเรา
เป็นหน้าที่กระทรวงพาณิชย์ ต้องไปเผยแพร่ ต้องไปเดินรถโชว์ให้คนในประเทศจีนมณฑลต่างๆทานทุเรียนเพิ่มขึ้น เพราะขณะนี้ตัวเลขก็คือว่าที่ทุเรียน
ผมขอถือโอกาสนี้ให้กำลังใจ พวกเราทุกคนให้กำลังใจกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้กำลังใจ กรมปศุสัตว์ให้กำลังใจสมาชิกชมรมทุกคน ที่คิดว่า วันนี้จะร่วมกันสร้างอาชีพปศุสัตว์ ให้เป็นอาชีพที่เป็น อาชีพหลักของคนในเชียงรายของคนในภาคเหนือ เราจะทำภาคเหนือเป็นแหล่งผลิตอาหารเป็นแหล่งผลิตปศุสัตว์ ปลอดเชื้อ แล้วก็เป็นแหล่งอาหารที่มีความปลอดภัย ซึ่งตลาดมีความต้องการสูงมาก อยู่ที่ว่าเราจะปรับปรุง เราจะมีกลไกอย่างไรที่จะทำให้ สิ่งเหล่านี้ได้รับการยอมรับ ตั้งแต่การเลี้ยง ตั้งแต่การเลี้ยงตั้งแต่การที่จะ ทำให้ปลอดโรคปลอดเชื้อ แล้วทำให้ถูกหลัก GMP ทำให้โรงงานแปรรูปต่างๆก็ดีได้รับการรับรองว่าเป็นโรงงานที่ถูกต้องตามหลัก ที่จะเป็นโรงงานผลิตอาหารได้อย่างมีคุณภาพปลอดภัย นี่คือสิ่งที่เราต้องช่วยกันทำผมถือโอกาสนี้ให้กำลังใจทุกฝ่ายที่จะช่วยกันทำให้ เชียงราย ให้ภาคเหนือของประเทศไทยเป็นแหล่งผลิตอาหารที่สะอาดที่มีคุณภาพที่มีความปลอดภัย เลี้ยง คนทั้งโลกนี้ให้ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเรียนกับท่านแล้วเทคโนโลยีการขนส่ง เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปเยอะ เราจะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเหล่านี้ได้อย่างไร อันนี้ผมเชื่อว่าเราปรับเปลี่ยนได้เราปรับปรุงเรารองรับได้ วันหนึ่งเราไม่เชื่อว่ารถไฟจากเมืองจีนจะมาถึงลาวได้